สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามคุณพ่อหยึงประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคุณพ่อหยึงประกับฝันเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้ไปกรุงเทพ ได้ไปกรุงเทพขึ้นรถไฟ ซื้อตั๋วขึ้นไปนั่งทั้งรถไฟ ไปได้เคิงทางหอดจังหวัดนครราชสีมา ก็มี ตั๋วเพิ่นมาเก็บค่าตั๋วเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาเก็บค่าตั๋ว อาจจะเป็นผีก็ได้คุณพ่อหยังว่า จะเป็นผีก็ได้มาหา ผัดแนมไปเบิ่งตั๋วรถไฟ เห็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขแดงจึงเคืองในตั๋วรถไฟ แล้วก็เบาะที่นั่งของคุณพ่อหยึง ก็สีแดงจึงเคืองค่ะท่านผู้ชม เลขสามตัวกับเลขสองตัว จะเป็นเลขดีเด็ดตัวใดกับไปฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อหยึงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อหยึงสวัสดีครับผมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้
ครับสวัสดีครับ
เลขออกไปไหนคุณพ่ออันงวดก่อนนั่นบอกหกศูนย์
ของหกศูนย์
บอกหกศูนย์มันมันมาออกศูนย์หกงวดนี่เนาะ
มา มาออกศูนย์หกงวดนี่มามันออกน้ำก้น
มันมาออกน้ำก้นเนาะ โอ
<laughs> เว้น้งวดเดียวเนี่ยบ่ได้ตามที่กันตามก็เต็มเป้าเลย
ย ครับบ่ได้ตามเนาะ
<laughs>
งวด งวดนี่มาออกงวดนี่งวดก่อนบอกหกศูนย์ศูนย์หก
เขาก็ถือกันหลายอยู่ในบ้านก็เด้
โอ้ในบ้านเขาก็ถือกันหลายเนาะ
อืมถือกันหลาย
ถือน้ำเสียวบ่แม่นบ่
ถือน้ำเสียว
ถือน้ำพองัวเนาะ
เนาะฟองว่า
อืมครับครับครับเบาแอมเราตรงก็
อืม
มาติดตามตัวเลขกับพ่องัวเพิ่นก็ยังบ่ทันอยู่บ่เห็นเพิ่นก็เลยถามพ่อหยึงถ่า
อืม
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอีกครับท่านผู้ชมเนาะฝันว่าจังไดครับคุณพ่องวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับคุณพ่อ
ฝันว่าได้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพ ไปกับหมู่ล่ะ
ไปทำงานกรุงเทพพุ่นบ่
แม่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
โอ้ขึ้นกทมเลยตัวนี้
ไปให้ ไปให้เฮ็ดงานก่อสร้าง
<laughs> เฮ็ดงานก่อสร้างกรุงเทพ
แม่น
อืมครับครับครับโอ้ ครับ
วันนี้ก็เลยไปซื้อตั๋วนะ
ไปซื้อตั๋ว
ตั๋วรถไฟนั่นละ
โอ้ซื้อบัตรตั๋วรถไฟเนาะ
เออตั๋วรถไฟ
ครับผมครับผมอืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มันเขาก็เอาบัตรให้บัด
ครับ
บัตรตั๋วรถไฟ
ครับ
วันนี้ก็ วันนี้ก็ขี่รถไปก็ว่า พุ่นละไปเครื่องทาง
ไปครึ่งทาง
ไปเครื่องทางเขาก็มาตรวจบัตรนะ
ไปฮอดจังหวัดได้ล่ะครึ่งทางพอหยัง <laughs>
ประมาณ คือสิแม่นโคราชคนว่า
เออแถวนั่นล่ะเนาะครึ่งทางครับผมก็ถามเพื่อรายละเอียด
โคราช แม่น โคราชแล้วฮอดโคราชเขามาตรวจบัตรบัดนี้
<laughs> โคราช อืม
จกค่าบัตรในถุงเสื้อ
ได้ว่าบัตรเสียได้ <laughs> บ่ห่วย
ว่าแต่บัตรเสียมันบ่แม่นตัวนี่ห้วย ลงมาเบิ่งนี่บัตรอยู่ในถุงเสื้อพี่ครับว่า
อืมครับครับ
มันก็มาตรวจ
ครับ
มันก็มานี่แต๊บแต๊บแต๊บ
อืมบักเล็กในมือนั่นน่ะบ่
เลขในมือน่ะ
โอ้ครับโอ้ยบ่ได้ขี่รถไฟมานี่โดนเติบเลยนะครับเนาะ
บ่ได้
เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อหยุดชะงักไว้ในคราวหนึ่งโอ้คิดเห็นบรรยากาศแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะขี่รถไฟไปชมวิว
บ่ได้ขี่ แม่น
บ่ได้ขี่มาโดนเติบล่ะ
บ่ได้ขี่โดนแล้ว
ครับ ดีบแต๊บๆๆๆๆจั่งใดต่อคุณพ่อ
แจ๊บแจ๊บ มานี่ก็ เลขในอันตั๋วรถไฟนั่นล่ะ เลขแดงจึ่งคืงอยู่ในตั๋วมัน เลขเป็นเลขเลขสามตัวนะ
เลขสามตัวแดงอยู่ในตั๋วที่เขามาตำรวจมาขอตรวจนั่นบ่
แม่น แม่น
อืม
มาขอตรวจเลขแดงจึ่งคืงเลย
บาดนี้ สามตัวแดงจึงคืง
สามตัวแดงจึ่งคืง
อย่าให้พลาดได้พอหยังงวดนี่
เพราะว่ามันแดงจึ่งคืงแล้วมันก็ฝันเนาะ
<laughs> หัวหน้า หัวหน้าผีก็มาตั๋วล่ะได้
แม่น
<laughs> จ่าตำรวจรถไฟสิมาตั๋วอีกบ่บาดนี้ <laughs> เอาเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะครับเนาะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อความสนุกสนานครับคันถามมักก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวยับเข้าใกล้ๆก่อน
อืม อืม
งวดนี้สิเป็นตัวไหนครับพอหยังเป็นเลขตัวใดแดงจึงคืง
เลข
หึ
อันนั้นห้าห้าเจ็ดเก้า
จำได้บ่
เนี่ย จำได้อยู่ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
แม่น
สีแดงเลย
สีแดงเลย
โอ้ยสามตัว
บัดนี้ก็ในเบาะที่นั่งอีกอะ หมายเลข เบาะน่ะเจ็ดหนึ่ง
โอ้เออแม่นแม่นมันสิขึ้นรถไฟมันสิมีหมายเลขที่นั่งเนาะ
หมายเลขที่นั่ง
โอ้จำฮอดรายละเอียดได้พุ่นตัวนี้ ครับครับ
เจ็ดหนึ่งใน
เจ็ดหนึ่งครับ
ในเบาะในเบาะนั่งในหมายเลขมันนะ
ครับครับ
หมายเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดเพิ่นว่า
เจ็ดหนึ่ง โอ้เจ็ดสิบเอ็ดครับ
แม่น
กลับหน้ากลับหลังเนาะ
แม่น
ครับผม ตัวสีแดงบ่บ่ที่นั่งนี่
หมดสีแดงคือกัน
สีแดงคือกัน
สีแดงคือกัน
อืมครับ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  เห็นเลขห้าเจ็ดเก้านี่อยู่ในตั๋วบ่
อยู่ในตั๋ว
เป็นเลขอิหยังพ่อหยัง
เป็นเลขอันนั้นไทยแต่เฮานี่ล่ะเลขเขียนตัวไทยนี่ล่ะ
โอ้เป็นเลขราคาตั๋วบ่ราคาบัตรบ่หรือจั่งใด
ราคาบาทราคาบาท
อืมราคาค่ารถไฟนั่นน่ะ
แม่น
อ้าถูกคือสิแพงแท้บาด
มันก็ว่าอยู่เดียวโอ้คือขายแพงแต่เนาะตั๋วรถไฟว่ะก็ว่ามาเบิ่งเลขก็แดงจึ่งคืงในตั๋วรถไฟ
<laughs> อืม ครับ
ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
แม่น
เลขที่นั่งเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดบ่ที่นั่ง
อืมเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองก็ซื้อขึ้นซื้อลงไว้แน่เนาะจักหน่อย ก็แล้วแต่ดอกว่าครับผมเว้าไปซื่อๆ <laughs> อัน จ่า จ่ารถไฟนั่นเพิ่นว่าแนวใดบ่ อั่น ตำรวจรถไฟนั่นเพิ่นว่าแนวใดบ่
เพิ่นก็ป้อนให้ว่านี่เด้อเอาไปอันนั้นเสี่ยงดวงเสี่ยงหยังเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม ว่าเลย
ว่าเลย
อืม ครับ
<laughs> เพิ่นก็มาตรวจอย่างดีแล้วเพิ่นก็เพิ่นก็ย่างตรวจไปเรื่อยๆก็บัดนี้เพิ่นก็แวะมาตรวจผู้สุดท้ายนะ
อืม ครับ ครับ คนสุดท้ายเลย
แม่นคนสุดท้าย
ครับ ไปถึงกรุงเทพบ่ล่ะพ่อหยึง
ไปถึงอยู่
ครับ
อืมไปถึงว่าสิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนี่ล่ะ
ครับ
เฮ็ดกำลังว่าไปเฮ็ดงานก่อสร้างนำเขานะ
ครับผม
กับหมู่ไปกับหมู่
ครับ
สามสี่ คนนี่ล่ะ
ครับ โอ้ ครับครับครับ
อืม เอ้ยไปนำเพิ่นนะวังลองๆไปเบิ่งว่าบ่ได้ไปโดนแล้ววะ
อืมครับครับ
มันไปเที่ยวเบิ่งต่างไปเที่ยวนำวะ
อืม ต่างไปเที่ยวเนาะ
<laughs> แม่น
จ่ารถไฟนั่นเป็นคนบ่หรือเป็นผี
คนว่าคนก็คือบ่แม่นคนก็มันยังดำๆเดิมๆจังได๋เนี่ยเนาะแม่นเป็นลี้เป็นผีเป็นหยังไปหยังก็บ่จักดอกคือ
บ่
เออสีมัวๆนะ
เป็นดำดำคือผีนี่
เออคือผีมัวๆดอก
โอ้ ผีตำรวจรถไฟติซั้น
<laughs> เออบ่ฮู้แล้วนะ <laughs> มันสีเด้อ
<laughs> เป็นมั่วๆดำๆเนาะ
มัวๆดำๆมาป้อนบัตรให้มาตรวจนะ
อืม แต่งตัวเต็มยศบ่ล่ะ
แต่งตัวก็ชุดสีกากีนี่ล่ะ
ป๊าดโธ่บ่ธรรมดาจริงๆเลยว่าซั่นซะ
<laughs> แม่น
แต๊บๆๆๆๆๆเนาะ เสียงเพิ่นหนีบมาเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
อืมครับสุด
หนีบแตบๆๆเลย
ครับครับครับ
<laughs> ตัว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 เพิ่นว่า
มา โอ้ ตัวตัวห้อยอย่าตั๋วกันเด้อเลขชุดนี่
<laughs>
ห้าเจ็ดเก้านี่ อันพ่อหยังครับ อันพวกหัวหน้าผีเป็นนี่เป็นแนวใดน้อ มาปรากฏตัวให้เห็นบ่ พวกผีปอบผีกระหังผีกระสือ
เพิ่น
ทุกอย่างอะ
เพิ่นก็มาอยู่ มาสองคืนอยู่
มาสองคืน
แม่น
มาบอกเลขบ่ล่ะ
ชุดนี้เพิ่นบ่บอก
มาซื่อๆ
มาซื่อๆซุนี้
มาเฮ็ดแนวใด
อาจ มายืนอยู่ในเรือนนี่ล่ะยืนในตารางมายืนเบิ่งเพิ่นว่าได้เลขดีหรือที่เพิ่นก็เลยบ่ว่าจังไดเพิ่นบ่บ่ซุ่มกันซ้ำซุนี้
อืม บ่ประชุมเลย
บ่บ่บ่ซุ่มเลยซุนี้
โอ ครับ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 โอ้
<laughs>
หกศูนย์ท่านถามบ่หกศูนย์กันบอกแต่งวด
โอ้คันตามนำตามนำคันบอกงวดนี้ของมันสิเต็มเป้า
เนาะ
เอ้ยบอกตรงๆเลยหกศูนย์มาออกงวดนี้
ครับมาออกงวดวันที่สิบหก
แม่น
ตุลาว่าหั่นเนาะ
แม่นบ่ได้นำที่คันนำก็เต็มเป้าอยู่
ครับ เป็นแนวนี้ล่ะเลขพ่อหยัง
<laughs> มันชอบออกน้ำก้น
ยังเทื่อก็ออกลาวยังเทื่อก็ออกออมสินเถอะวะ
แม่นมันคือมันลอยออกน้ำก้นน่ะ
ยังเทื่อก็ลอยออกน้ำก้น
น้ำก้นจังซี่ล่ะคือผ่านงวดผ่านมานี่
อืม ผีพระธุดงค์ก็มิด
มันเว้นงวดแม่น
ผีกองกอยก็มิด
มิด
โอ้ยหลายผีเลยครับท่านผู้ชม
<laughs> เลข บ่
<laughs> โอ้ แน่นอนแน่นอน
บ่ตามเอาเลขที่แล้วก็มันสิบ่ว่าจังได
อืม ครับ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 เอาเดี๋ยวเบาแอมเราตรงก็จะมาติดตามไปฝากเอฟ
อืม อืม
ซี คือเก่าล่ะครับมา
อ่า
หาพ่อหญิงคือเก่าเนาะครับเนาะแม่นเลขบ่ถือก็บ่เป็นหยังครับเราก็
แม่น อืม
อยู่คนเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเราอยู่ผู้เดียวแล้วก็ฝันเห็นแต่ผีครับ เออก็แค่แน่อันบ่มาผีปอบบ่มาขึ้นขี้หน้าเอิกอีกคือเก่า
อืม บ่บ่บ่มา
มาเรียบดินขลาดเดียหน้าเดียตาแล้วก็โอ้ยนะครับท่านผู้ชมเนาะครับผมมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับคุณพ่อหยัง
<laughs> มันก็ ก็บ่มีหยังมากมายแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนนี่นำให้ถือเลขถือเบอร์งวดนี้งวดสิมา
โอ้สาธุสาธุสาธุครับ
งวดสิมาให้ได้ซะ
โอ้ครับ
มันผ่านมางวดมื้อนึงมันผิดพลาดงวดมื้อนึง
ครับก็
งวดนี้ให้มันเข้าเป้าเลยงวดนี้
ผิดพลาดทางเทคนิคเนาะครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคุณพ่อ
<laughs> โอ้น้ำก้นนะ
ครับก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางว่าถ้า
<laughs>
เอฟ ซีบ่ทันได้มีตัวเลขที่มักที่ชื่นชอบ
อืม อืม
ก็เอาลองตัวเลขของคุณพ่อหยึงไปเสี่ยงดวงลองเบิ่งเนาะครับเนาะขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อหยึงครับ
ค่ะทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณพ่อหยึงหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก เอฟ ซี ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้านี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อหยึงขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวสิจดตัวเลขของคุณพ่อหยึงใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมตัวเลขกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อหยึงค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อหยึงฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ขึ้นรถไฟซื้อตั๋วตำรวจมาตรวจตั๋วรถไฟผัดแนมไปเห็นตัวเลขห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าแดงจึงคืงแล้วก็เลขเจ็ดหนึ่งในที่นั่งก็โตแดงจึงคืงค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมั่นหมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ